พุดเดิ้ลยุพดี เพื่อนสนิท แอนนา ออกมาโพสต์ว่าคนในบ้านผวาไปหมดแล้วเพรับพฤติกรรมที่ไม่ปกติของเพื่อน คนอยู่ด้วยระแวงกลัวคิดสั้น โดยล่าสุด พุดเดิ้ลยุพดี โพสต์เฟซบุ๊กว่าเพลียมาก คือคลินิกเขานอยว่าแอนนาไม่มาตัดไหมที่คลินิกแต่ไปตัดที่อื่น วันที่ 17 ที่นัดว่าต้องทำหน้าช่วงกรามแอนนาก็ไม่พร้อมทำเงินค่าจ้างเขาก็จ่ายมาเต็มแล้ว เขาตามมากับพุดเดิ้ลคือพุดเดิ้ลรับทุกทางจนพุดเดิ้ลเครียดไปหมดแล้ว แต่ก็เข้าใจสภาพจิตใจแอนนานางคิดสั้นจนคนในบ้านผวาไปหมดช่วงนี้พักรับงานให้แอนนาก่อนนะคะ นางไม่ปกติแล้ว นอกจากนี้ยังโพสต์อีกว่าไม่หวานไม่จ้อจี้แอนนาก็รับงานเองรับจนดมยาสลบไป 5 ครั้งใน 2 เดือน มันไม่ปกติคนแล้วรู้ว่าอยากได้เงินรู้ว่ามีปัญหาแต่นี่ก็หมดคำจะพูดรักแอนนา แต่อยากให้แอนนารักตัวเองกว่านี้ ดมยาจนตี 3ตี 4เดินทั่วบ้าน8 โมง 9 โมงตื่นมาเดินวนไปมา คนในบ้านมันผวากันหมดกลัวนางจะคิดสั้นอีกคนอยู่ด้วยระแวงไปหมดแล้ว นอกจากนี้แอนนายังแชร์โพสต์ของพุดเดิ้ลไปที่เพจของตนพร้อมโพสต์อีกว่างดติดต่องานผ่านพุดเดิ้ลก่อนนะคะ ช่วงนี้ติดต่อทุกอย่างทักเพจค่ะพุดเดิ้ลนางรับไม่ไหวแล้ว และบอกอีกว่าอย่าไปตามจิกที่นางมีอะไรมาตามที่แอนนา